สวัสดีค่ะ วันนี้พี่วรรณจะมาทำรีวิว แป้งตัวดัง สอง แบรนด์นี้ให้ได้ดูกันนะคะ เป็นของ NARS แล้วก็ของ Charlotte Tilbury นะคะ วันนี้ก็ทดลองแต่งมาทั้งสองข้าง เดี๋ยวมาดูรีวิวกันในคลิปนี้ค่ะ เชื่อว่าสาวๆนะคะที่ชอบแต่งหน้าลุคผิวสวยนะคะ ก็ต้องรู้จักแป้งสองแบรนด์นี้เลยนะคะ ของ NARS นะคะ ที่ใครๆก็เรียกกันว่าแป้งนางฟ้านะคะ กับของ Charlotte Tilbury นะคะ เรามาเริ่มดูเนื้อแป้งของ NARS กันก่อนนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ในตลับก็จะมีพับบางๆกับตัวกั้นแป้งไว้แผ่นหนึ่งนะคะ ตัวเนื้อแป้งของ NARS นะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นแป้งสีขาวนะคะ แล้วก็มีประกายวิ้งวิ้งนิดนึงค่ะ ค่อนข้างโปร่งแสงเลยนะคะ ส่วนแป้งของ Charlotte Tilbury ของพี่วรรณได้มาก็จะเป็นสี Fair นะคะ สำหรับคนผิวขาวหน่อยนะคะ ก็มาดูในส่วนของเนื้อแป้งของชาลอตนะคะ เมื่อสวอตมาจะเห็นเลยว่าเนื้อแป้งของเขาจะมีความทึบมากกว่าของ NARS นะคะ แล้วก็ออกขาวนะคะ ไม่ค่อยมีประกายวิ้งสักเท่าไหร่ เดี๋ยวพี่วรรณสวอตที่มือให้ได้ดูเปรียบเทียบกันชัดๆเลยนะคะ ว่าเนื้อแป้งของเขามีความแตกต่างกันยังไง คราวนี้พี่วรรณจะทดลองใช้แป้งตัวนี้นะคะ ในการเซตผิวแต่งหน้าวันนี้ให้ได้ดูกันนะคะ ก็ตอนนี้ก็พี่วรรณ ลงคอนซีลเลอร์นะคะ ปิดรอยดำฝ้าหน้าแก้มอะไรเรียบร้อยแล้วก็ใต้ตาต่างๆ คราวนี้ก็จะมาเซตผิวนะคะ ก่อนหน้านี้เซตแป้งฝุ่นลงมานิดนึงแล้วนะคะ คราวนี้จะใช้แป้งสองตัวนี้เซตผิวอีกทีนึงนะคะ ด้วยแปรงด้านนี้จะเป็นฝั่งของ NARS นะคะ ก็จะปัดให้ดูกันเลยนะคะ แต่นี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้จากการเซตผิวด้วยแป้งของ NARS ตัวนี้นะคะ ด้านนี้ ก็จะมีความโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ผิวที่ได้ก็จะมีความวิ้งวิ้งนิดนึงค่ะ คราวนี้มาลองแป้งชาลอตด้านนี้กันบ้างนะคะ ด้วยการใช้แปรงในการปัดแป้งเหมือนกันนะคะ และนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้ทางด้านของแป้งชาลอตนะคะ ก็เห็นว่าเนื้อแป้งค่อนข้างมีความปกปิดมากกว่าแป้งนางฟ้านะคะ แป้งเขามีความทึบอยู่ ก็ finish look ของทั้งสองฝั่งก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่วรรณแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะทดลองออกไปใช้ชีวิตข้างนอกให้ได้ดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพของแป้งสองตัวนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะคะ
A few moments later.
นี่ก็ผ่านเวลาไปแล้วนะคะ ประมาณ สาม ชั่วโมง พี่วรรณไปทำธุระนะคะ แวะซื้อตั๋วรถไฟเพื่อไปแต่งหน้าที่ใต้นะคะ ก็มาดูผิวหน้ากันนะคะ ตอนไปเนี่ยก็ยืนตากแดดเหงื่อออกเห็นคราบไหมคะ จะมีฝั่งของ NARS นะคะ จะมีคราบแป้งเนี่ยไหลลงมา อันนี้ก็คือพี่วรรณกลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เห็นไหมคะ แป้งทางฝั่งนาค่อนข้างที่จะพอเจอเหงื่อเยอะๆก็จะเป็นคราบไหลลงมานะคะ แต่ว่าฝั่งชาลอตผิวก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวพี่วรรณจะทดลองซับเหงื่อที่หน้าออกนะคะ ทั้งสองฝั่งแล้วก็ลองซับเติมแป้งเข้าไปอีกรอบหนึ่งเป็นการทดสอบว่าถ้าเราเติมระหว่างวันแล้วเนี่ยสภาพผิวหน้าออกมาแล้วเนี่ยผิวหน้าจะยังสวยเหมือนเพิ่งเริ่มแต่งหน้าใหม่เลยทั้งสองข้างไหมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ และนี่ก็คือสภาพผิวหน้าที่ผ่านการซับแล้วก็เติมแล้วนะคะ ผิวก็ออกมาสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ส่วนตัวพี่วรรณนะคะ ลองใช้แล้วจะชอบแป้งของ Charlotte Tilbury มากกว่านะคะ มันดูแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความติดทนมากกว่า แล้วก็มีความคุมมันด้วย แป้งของ NARS เวลาเราเอ่อเติมลงไปเนี่ย เวลาเราใช้นิ้วในการลูบๆดูจะรู้สึกเลยว่าผิวมันจะลื่นๆนะคะ แต่ว่าแป้งของเขาจะไม่ได้เน้นในเรื่องของการปกปิด แต่ช่วยสร้างผิวให้มีความโกลว์แล้วก็ผิวสวยนะคะ ทางด้านชาลอตนะคะ ก็จะเอ่อสามารถปกปิดได้นิดนึงมากกว่าของ NARS นะคะ แล้วก็ค่อนข้างมีความคุมมันแล้วก็ติดทนด้วยค่ะ ซึ่งสภาพผิวหน้าของพี่วรรณจะเป็นคนผิวแห้งนะคะ ดังนั้นในเรื่องของการทดสอบเรื่องความมันอาจจะไม่เห็นเท่าไหร่ค่ะ
ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับสาวๆที่กำลังเล็งๆจะซื้อแป้งสองตัวนี้มาใช้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องพี่วรรณไว้ด้วยนะคะ จะได้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ